มาแล้วค่ะ มาเจอเจอกันอีกแล้วกับ วี เจ แตงนะคะ เจอเจอหน้ากันแบบนี้ต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแน่นอน วันนี้โปรโมชั่นเอาใจสำหรับคนที่อยากมีใบหน้าเด็ก เป็นเทคนิคจากเกาหลีเลยนะ ไม่ต้องบินไปที่เกาหลีเลย เป็นการฉีดไขมันทั่วใบหน้า ใครอยากมีหน้าเด็ก ใครอยากมีหน้าใส ดูน่ารักน่ารัก บางคนบอกว่าสมัยก่อน โอ้โห ต้องบินไปถึงเกาหลีเลยทีเดียว แพงทั้งตั๋วเครื่องบินทั้งราคาหลายแสนบาท แต่วันนี้มาดูกันราคาจับต้องได้ ต้องบอกว่าเป็นเทคนิคใหม่ของทาง Hermes Clinic เลยนะคะ เป็นเทคนิค Fat Stem Cell ฉีดไขมันทั่วใบหน้า เหมือนไปที่เกาหลีเลยแต่ราคามาดูกันต้องบอกว่าเบาๆสบายกระเป๋า ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว มีเงินแค่ สามหมื่นห้าพัน บาท แค่นี้ค่ะ จบเลย จ่ายทีเดียวเลยสามารถมีใบหน้าที่เด็กนะคะ ฉีดไขมันได้ทั่วใบหน้า คุณมีปัญหาตรงไหน สามารถคุยกับคุณหมอปรึกษาคุณหมอรับรองค่ะ ออกจากคลินิกแบบใบหน้าที่เด็กเด้งใสและดูเยาว์วัยแน่นอนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ย้ำนิดนึง เนื่องด้วยว่าราคาค่อนข้างจะถูกแสนถูก ก็เลยมีโปรโมชั่นจำกัดนิดนึง รับแค่ สิบ เคสเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยนะคะ Hermes Clinic อยากมีหน้าเด็ก อยากมีหน้าเด้ง อยากมีหน้าใส ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ เทคนิคเติมไขมันที่หน้าค่ะ
Had to pull up on your mama, see what you made of. Ain't gotta worry about them commas, cause my